จะมาผ่อตี้นานะ จากถนนน่ะ ตี้รถเครื่องวิ่งหั้นน่ะ มาเถิงนี่ประมาณ 100 กว่าเมตรเนาะ ตี้รถเครื่องนะครับ เป๋นตี้นา เปิ้นฮ้องตี้นาตาบอด ว่าความจริงเข้ามาได้ก่ะ เข้ามาตังน้ำเหมืองเนี่ย เข้ามาตังลำเหมืองเนี่ยนะครับ ผ่อวิวเนี่ย วิวมันหลักล้านแหละ
พระธาตุจะตั้งใหม่
นี่ครับ วิว วิว ดู มันเป๋นก๋างโต้งเลยครับเนี่ย
แปะสองตี้แล้วกัน มันมีสถานที่ครับผม
1 งานเต้าใดก็ลุงคำว่า
1 ไร่
1 ไร่ 1 งาน
ครับผม
กี่วา
78 ตารางวา
1 ไร่ 1 งาน 78 ตารางวา
ครับผม
เกือบไฮ่
เกือบไฮ่ก่ะ
เกือบ 2 งานน่ะ
เนาะ
ไฮ่เกือบ 2 งาน ไฮ่เกือบไฮ่เกิ่งครับ เปิ้นจะเอา 150,000 นะครับเนี่ย ไฮ่เนี่ย ไฮ่ตี้ผมยืนเนี่ย ไปเถิงหัวปู๊นน่ะ ผ่อวิวนี่ 150,000 น่าซื้อ น่าซื้อไว้ น่าซื้อเก็บ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อผมได้เลย ด่วนนะฮะ ถ้าหน้านานี่กำเปิ้นปลูกข้าวนะครับ เนี่ยนาแบบนี้ม่วน มันก็จะเขียวไปหมดอะ เนี่ย ดอย ตังเพก็ดอยครับ เนาะ เพก็ดอย นี่ครับ นี่ เหมาะแต๊ๆ ซื้อไว้แต่เมื่อมีก๋านขาดทุนเนี่ย มาแป๋งบ้านหลังน้อยๆ อยู่ก๋างโต้งนี่ ไฟฟ้าก็ใจ๊โซลาร์เซลล์เนาะ แต่อี้ก่อนนะครับเนอะ